เดี๋ยววันนี้ BY Station จะมาอัปเดตสลากออมทรัพย์ของทุกๆธนาคารให้ดูนะครับ อัปเดตข้อมูลกันในเดือนพฤษภาคม 2568 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้แต่ละธนาคารนั้นมีสลากรุ่นไหนนะฮะขายกันอยู่บ้างนะครับ ก่อนเข้าไปชมเนื้อหาอย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ BY Station ด้วยนะครับ สลากออมทรัพย์ในท้องตลาดที่เราซื้อกันอยู่นะฮะก็จะมี 3 ธนาคารด้วยกันเนาะที่มีสลากออมทรัพย์ขายนะครับก็จะเป็นธนาคารออมสิน ธนาคารธกส และธนาคารธอสสีส้มนะครับอาคารสงเคราะห์นะครับแต่ละธนาคารณเวลานี้นะออมสินมีสลากออมทรัพย์แบบ 1 ปีและ 2 ปีขาย ซื้อได้ทั้งในแอป และก็เป็นใบซื้อหน้าสาขานะของธกสตอนนี้มีขายอยู่ 5 รุ่นเลยนะครับที่ออกใหม่ผมไล่จากออกใหม่มาเก่า ล่าสุดก็จะเป็นมังกรหยกหยกจักรพรรดิถุงเงินขวัญถุงอันนี้สำหรับเด็กนะครับอายุไม่เกิน 18 ปีนะฮะแล้วก็สลากดิจิตอลนี่ซื้อผ่านแอปพลิเคชันก็จะมี 5 รุ่นด้วยกัน ส่วนของธอสตอนนี้เหลือ 2 รุ่นเหมือนกัน ก็จะเป็นสลากออมทรัพย์ชุดนาคราช 2 นะครับแล้วก็พิมานมาศปี 2568 นี่ก็จะเป็นสลากทั้งหมดที่ขายในท้องตลาดนะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลพื้นฐานแต่ละรุ่นกันก่อนนะครับ อันนี้ผมแบ่งเป็นตารางให้นะครับเพื่อความชัดเจนดูสีเอาก็ได้ว่าของแต่ละธนาคารนั้นเป็นอย่างไรบ้าง อันดับแรกที่ผมดูเลยก็คือระยะเวลาการฝากเท่าไหร่บ้างนะครับ ราคาต่อหน่วยเท่าไหร่เพื่อจะดูว่าต้องออมเท่าไหร่ถึงจะซื้อ 1 หน่วยลงตัวนะ อัตราดอกเบี้ยนะครับ และก็รางวัลที่ 1 เอาไว้ให้เรารู้ว่าเราจะรุ้นรางวัลใหญ่เท่าไหร่สำหรับสลากออมสินตอนนี้มี 1 ปีกับ 2 ปีนะครับตามชื่อเลย ต่อหน่วยเท่ากันนะฮะ100 บาทต่อหน่วย ความหมายก็คือ 1 เลขต้องซื้อเท่าไหร่นะครับก็คือ 100 บาททั้งคู่อัตราดอกเบี้ย 20 สตางค์กับ 45 สตางค์นะครับเรียงลำดับมาแล้วก็รางวัลที่ 1 รางวัลใหญ่เลย 1 ปีจะ 10 ล้านบาท 2 ปีจะ 30 ล้านบาทนี่สำหรับธนาคารออมสินนะครับไล่เรียงมากันที่ทางธกสครับมังกรหยกกับหยกจักรพรรดิอันนี้ออกล่าสุดอายุ 2 ปีเหมือนกันทั้งคู่ แต่มังกรหยกจะราคาต่อหน่วย 100 บาท อัตราดอกเบี้ย 0.2% นะครับแล้วก็อยู่ที่ 10 ล้านบาทสำหรับรางวัลที่ 1 อันนี้ใกล้เคียงกับ 2 ปีของออมสินเลยนะถ้าเราดูนะหยกจักรพรรดิอายุเวลา 2 ปีเหมือนกันนะครับแต่นี้จะหน่วยละ 10,000 บาท อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.40 นะฮะรางวัลที่ 1 10 ล้านบาทเช่นกัน ชุดถุงเงินฮะอันนี้จะระยะเวลา 3 ปีหน่วยละ 100 อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.633 รางวัลที่ 1 อยู่ที่ 100,000 บาทครับขวัญถุงฮะอันนี้ของน้องๆนะ7-18 ปี อันนี้ระยะเวลาการฝากถึง 6 ปีเลยนะครับแต่ราคาต่อหน่วยแค่ 20 บาทเท่านั้นให้น้องๆได้หัดออมนะอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างสูงนะครับ 2.50 แล้วก็รางวัลที่ 1 จริงๆเขาใช้คำว่าทุนการศึกษานะฮะและสลากดิจิตอลธกสอายุ 2 ปีหน่วยละ 50 บาทนะครับก็ซื้อกันง่ายๆ 50 บาทก็สามารถซื้อได้นะครับอัตราดอกเบี้ยที่ 0.07% ลุ้นรางวัลที่ 1 ที่ 5 ล้านบาท สุดท้ายกับของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับธอสจะมี 2 ชุดนาคราช 2 อันนี้อายุ 3 ปีนะครับราคาต่อหน่วยอยู่ที่ 1,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 0.75% รางวัลที่ 1 3 ล้านบาทพิมานมาศปี 2568 ครับระยะเวลา 2 ปี อันนี้ราคาต่อหน่วยสูงที่สุดเลยนะครับในท้องตลาดตอนนี้คือ 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.25 แล้วก็รางวัลที่ 1 อยู่ที่ 3 ล้านบาท อันนี้ถ้าเราดูวิเคราะห์จากตรงนี้นะครับระยะเวลาใกล้เคียงกันเยอะที่สุดเลยก็คือ 2 ปีในท้องตลาดที่มีนะครับแล้วก็จะน้อยที่สุดอยู่ที่ธนาคารออมสินมี 1 ปีให้ท่านเลือก ราคาต่อหน่วยนะครับน้อยที่สุดคือ 50 บาท ซื้อผ่านดิจิตอลในแอป BAC ของธกสนะ50 บาท แล้วก็ขวัญถุงอันนี้ของน้องๆนะครับขวัญถุงเดี๋ยวผมอาจจะกันออกไปนะเพราะว่าจะไปอยู่ในกลุ่มของเด็กเท่านั้นที่เหลือก็จะอยู่ที่ประมาณ 100 บาท แล้วก็จะโดดมาเลยนะครับ 1,000 10,000 และ 50,000 บาทสูงที่สุดที่นิมานมาศ2568 ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยสูงที่สุดจะอยู่ที่หยกจักรพรรดิฮะ 1.40 รองลงมาจะเป็นที่ 1.25 ต้องบอกก่อนว่าอัตราดอกเบี้ยนี้คืออัตราดอกเบี้ยเมื่อครบอายุเท่านั้นนะครับยังไม่รวมในรายละเอียดของรางวัลที่ในบางรุ่นจะถูกแน่ๆทุกเดือนจะอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้คือเฉพาะดอกเบี้ยจริงๆเมื่อครบกำหนดแล้วก็รางวัลที่ 1 สูงสุดณตอนนี้จะอยู่ที่ธนาคารออมสิน 2 ปีนะครับ30 ล้านบาทอันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานกันก่อนนะครับว่าในส่วนของราคาและก็รางวัลที่ 1 เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างการซื้อกันนะครับว่าถ้าซื้อสลากออมทรัพย์ในแต่ละประเภทด้วยเงิน อันนี้ผมยกตัวอย่างมาที่ 100,000 บาท จะได้รับผลตอบแทนอย่างไรบ้างนะครับในส่วนของเงินต้นได้รับคืนทั้งหมดอยู่แล้วสำหรับสลากออมทรัพย์นะจะไม่ได้ขาดทุนหรืออะไรทั้งสิ้น แต่คราวนี้เรามาดูในส่วนของผลตอบแทนเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันที่ธนาคารออมสินก่อน ราคาต่อหน่วยเท่ากันนะครับ100 เพราะฉะนั้นถ้าซื้อ 100,000 จะได้ 1,000 หน่วยหรือ 1,000 หมายเลขเท่ากัน แต่ต่างกันที่อัตราดอกเบี้ยนะเพราะฉะนั้นเมื่อครบกำหนดตัว 2 ปีได้สูงกว่าคือ 900 บาท แต่ว่าจะอยู่ 2 ปีนะครับอันนี้อัตราดอกเบี้ยคือครบกำหนดเมื่อครบ 2 ปีเลย อันนี้ 1 ปีจะได้ 200 บาท แต่ตัว 1 ปีถ้าซื้อ 100,000 จะถูกแน่ๆเดือนละ 80 บาท แต่ตัว 2 ปีไม่มีนะฮะและเมื่อครบอายุ 1 ปีก็จะได้รางวัลแน่ๆ 960 ผลรวมเมื่อครบกำหนดตัวนี้จะได้ 1,160 แต่อันนี้จะได้ 900 บาท ถ้าเฉลี่ยต่อปีมาแล้วตัว 1 ปีจะได้สูงกว่านะครับอันนี้เห็นไหมฮะ เพราะว่ามันไม่มีรางวัลที่ถูกแน่ๆมารวมด้วยนะครับ อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ผมบอกไปสำหรับของธกสนะฮะ มังกรหยกหน่วยละ100คล้ายๆกับตัว 2 ปีที่ผมบอกเลยนะ แต่อัตราดอกเบี้ยนั้นจะอยู่ที่ 0.4 นะครับ แต่เขาจะมีถูกรางวัลทุกเดือนแน่ๆอยู่ 20 บาทต่อเดือนเลยนะฮะ แล้วมาครบอายุจะอยู่ที่ 480 แล้วก็ผลรวมแต่ก็ยังน้อยกว่าตัวธนาคารออมสินอยู่นะ แต่เฉลี่ยต่อปีจะเป็น 440 บาทหยกจักรพรรดิครับหน่วยละหมื่นเพราะฉะนั้นมันก็จะได้หน่วยอยู่ที่ 10 หมายเลขเท่านั้นในการลุ้นนะฮะ เมื่อครบกำหนด 2 ปีจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 280 บาท ครบกำหนดเลยได้ 2,800 ก็จะเฉลี่ยที่ 1,400 นะครับ สูงกว่าตัวนี้นะ ถึงแม้ว่าไม่มีรางวัลเห็นไหมครับ ต่อไปถุงเงินนะฮะ ถุงเงินเนี่ยอายุ 3 ปีหน่วยละ100เท่ากันนะ ก็จะมี 1,000 หมายเลข เมื่อครบแล้วจะได้ 1.9 บาทต่อหน่วยนะครับ 1,900 บาท แต่เนื่องจากว่าเขานั้น 3 ปีนะ เพราะเฉลี่ยต่อปีมาก็อยู่ที่ 633 บาท ในส่วนของขวัญถุงอายุ 6 ปีหน่วยละ 20 เพราะฉะนั้นก็จะได้หน่วยเยอะหน่อยคือ 5,000 หน่วยนะครับ ไม่มีรางวัลที่ถูกนะ ก็จะได้ 1,500 บาทเมื่อครบนะครับ เฉลี่ยต่อปีมาคือ 1,500 บาทนะก็ยังสูงที่สุดในตารางนี้อยู่นะครับแต่อายุฝากต้องครบ 6 ปี สลากดิจิตอลธกสอายุ 2 ปีหน่วยละ 50 บาทก็ได้ 2,000 หมายเลขอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.07% นะครับเมื่อครบกำหนดได้ดอกเบี้ย 140 บาท ถูกรางวัลแน่ๆทุกเดือน 20 บาทต่อเดือนรวมเป็น 480 รวมทุกอย่างเป็น 620 บาท ผลตอบแทนต่อปีอยู่ที่ 310 บาทนะครับอันนี้ของธกสนะแล้วก็ของธอสจะมีนาคราช 2 อายุ 3 ปีนะครับหน่วยละ 1,000 ก็จะได้ 100 หน่วย เมื่อครบอายุจะได้ 22 บาทจุด50 สตางค์นะครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 2,250 เมื่อครบ 3 ปีนะถูกรางวัลแน่ๆทุกเดือนครับ 60 บาทนะฮะครบ 3 ปีก็ได้ 2,160 รวมแล้วจะเป็น 4,410 บาท เมื่อหารต่อเดือนมาก็จะเป็น 1470 บาทนะครับอันนี้แต่ว่าอายุฝากจะ 3 ปี แล้วก็พิมานมาศ2568 อันนี้ราคาต่อหน่วยอยู่ที่ 50,000 บาท เพราะฉะนั้นคุณจะได้ 2 หมายเลขในการลุ้นนะฮะเมื่อครบแล้วจะได้ 1,250 นะครับครบกำหนดได้ 2,500 เฉลี่ยต่อปีก็จะเป็น 1,250 บาทนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเงินที่ซื้อขั้นต่ำ 100,000 บาทนะครับแต่คนจะซื้อน้อยกว่านี้ก็ได้นะให้มันลงหน่วยของเขาหน่วยละ100หน่วยละ 50,000 แต่อย่างพิมานมาศเนี่ยก็ต้องขั้นต่ำก็ต้อง 50,000 บาทละซื้อ 1 เลข สุดท้ายครับล่างสุดเลย อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของทีมงาน BY Station Recommend นะครับ BY Station ของเราถ้ามีเงินไม่เกิน 100,000 หรือ 100,000 บาท เราแนะนำไปที่สลากออมสิน 1 ปีก่อนถ้าเป็นออมสินนะครับเพราะว่าอายุการฝากแค่ปีเดียว แล้วก็ได้ลุ้นรางวัลทุกเดือนด้วย 100,000 บาทก็ได้รางวัลทุกเดือนละ 80 บาท แล้วยังไปลุ้นรางวัลที่ 1 อีก 10 ล้านบาทด้วยเช่นกันอันนี้เรายกให้ออมสินมาที่ 1 นะครับถัดมาครับเรายกให้นาคราช 2 ที่เราให้เป็นที่ 2 เพราะว่าอายุฝากเขาเยอะคือ 3 ปี แต่ด้วยตัวเลขถ้าเป็นยอดเนี่ยเขาก็จะสูงกว่า แต่ว่าเนื่องจากรางวัลที่ 1 เขา 3 ล้านบาทกับอายุสัญญาที่มันนานเท่านั้นเองเราเคยเลยให้มาอยู่ที่ 2 นะครับแต่ถ้าเกิดว่า 2 อย่างนี้เราไม่ได้สนใจระยะเวลากับในส่วนของวันที่ 1 ตัวนี้ก็จะได้ตัวเงินที่เยอะกว่านะอันนี้ก็เป็นการตัดสินใจของแต่ละคนนะครับธกส.เรายกให้หยกจักรพรรดิครับอันนี้จะได้ในส่วนของตัวดอกเบี้ยอย่างเดียวเลย แล้วก็อายุฝากแค่ 2 ปีเนาะแล้วก็จะได้อยู่ที่ 1,400 บาท ตัวเลขค่อนข้างสูง ก็จะต่างกับออมสินแค่ว่าไม่ได้มีรางวัลให้เราชุ่มชื่นหัวใจในทุกเดือน แต่เมื่อครบ 2 ปีแล้วก็จะได้ดอกเบี้ยที่สูงไปเลยนะครับอันนี้ก็อยู่ที่การเลือกนะครับว่าเราชอบแบบไหน และอันสุดท้ายที่แยกเอาไว้นะครับเนื่องจากว่าพอหารต่อปีมาแล้วเขาก็ได้สูงที่สุดนะสำหรับถุงเงินนะครับแต่ถุงเงินนี้ก็อย่างที่บอกนะครับจะเป็นของน้องๆที่อายุไม่เกิน 18 ปี แล้วก็ซื้อได้ไม่เกิน 300,000 บาทนะฮะแล้วก็อยู่ถึง 6 ปีด้วยกันนะครับก็อันนี้สำหรับกลุ่มที่ซื้อ 100,000 บาทหรือต่ำกว่าแสนแต่ต่ำกว่าแสนก็จะไม่ได้การันตีตรงนี้นะถัดมาครับเราจะยกมาที่ 1 ล้านบาทพอ 1 ล้านบาทเราตัดชุดขวัญถุงของน้องๆออกไปเลยนะครับจะเหลือแค่ 4 อันนะสำหรับธกส.นะฮะรายละเอียดรางวัลต่อหน่วยอะไรเหมือนกันหมดเลยนะครับเพียงแต่จะมีอัพขึ้นมาตัวสลาก1ปีพอซื้อ 1 ล้านแล้วครับก่อนหน้านี้ถูกทุกเดือนแน่ๆ180,000 บาทใช่ไหมฮะถ้าซื้อ 1 ล้านก็ควรจะเป็น 800 แต่ว่าเราจะมีถูกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวเข้ามาด้วยอีก 200นะครับก็จะกลายเป็น 1,000 บาทต่อเดือนสำหรับ 1 ล้านนะฮะพออายุครบ 12 เดือนก็จะได้ 12,000 แต่นี่ได้ทุกเดือนนะ 1,000 นี่โอนเข้าบัญชีทุกเดือน 1 ปี 1 ล้านก็จะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับตีไปตามดอกเบี้ยก็ตรงกลมๆเลย 1.40 2 ปีเหมือนกันเลย แต่จะมีรางวัลทุกเดือนและ 800 บาทนะฮะพอเฉลี่ยต่อปีก็จะเป็น 1.41 นี่ใกล้เคียงกันนะก็อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับแต่ 2 ปีนี้ตัวรางวัลที่1เนี่ยมันจะอัพเป็น 30 ล้านให้เราได้ลุ้นมาที่ธกสครับมีมังกรหยกก็จะได้รับรางวัลพิเศษขั้นต่ำแน่ๆและ800 บาทเพิ่มขึ้นมานะครับทำให้พอรวมแล้วนะฮะก็จะได้ 25,200 บาท แต่พอเฉลี่ยต่อปีจะเป็น 11,600 บาทนะก็จะเป็นประมาณ 1.16% นะฮะตัวหยกจักรพรรดิเช่นเดิมไม่ได้มีในส่วนของรางวัลที่ถูกทุกเดือนนะแต่ดอกเบี้ยก็จะสูงไปเลยโดดไปเลย 28,000นะครับก็จะได้ 14,000 บาทเท่าๆกันกับของสลากออมสินตัว 1 ปีนะครับและ 2 ปี เดี๋ยวเรามาดูกันที่ธอสนะครับในส่วนของนักคราช2ก็จะได้ลุ้นกันอยู่ที่ 1,000 หน่วยนะฮะแล้วก็ถูกรางวัลแน่ๆทุกเดือนแล้ว 700 บาทต่อเดือนครับรวมแล้วจะได้อยู่ที่ 47,700 บาท แต่ว่า 3 ปีต่อเดือนมาก็จะเป็น 15,900 บาท อันนี้ถ้าเราดูตัวเลขตัวนี้จะสูงที่สุดนะสำหรับเฉลี่ยต่อปีนะฮะแต่เขาต้องอยู่ 3 ปีนะแล้วก็พิมานมาศ2อันนี้ก็จะได้ลุ้นกันอยู่ที่ 20 หมายเลข 20 หน่วยนะแล้วก็ถูกทุกเดือนแน่ๆแล้ว 220 บาทครับรวมรางวัลเลย 30,280 บาท ตัวเลขอยู่ที่ 15,140 นะฮะอันนี้ก็จะสูงที่สุดในส่วนของ 2 ปี เช่นกัน เรามาดูกันที่ BY Station Recommend ครับ BY Station ถ้ามีเงิน 1 ล้านบาท ออมสินเราแนะนำ2ตัวเลย อยู่ที่ว่าสะดวก 1 ปีหรือ 2 ปี และก็ชอบรางวัลใหญ่ 10 ล้านหรือ 30 ล้าน อันนี้แล้วแต่สะดวกเพราะว่าต้องบอกว่าผลตอบแทนแทบจะเท่ากันแหละ มันห่างกัน100เดียวนะครับ ในกรณีที่เราไม่ถูกรางวัลนะครับ แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะสำหรับของธกส เราก็ยัง recommend ไปที่ตัวหยกจักรพรรดินะฮะที่ได้อยู่ที่ 14,000 บาท ในส่วนของอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ไปลุ้นรางวัลที่1นะครับกันที่ 10 ล้านบาทเช่นกันของหยกจักรพรรดิแต่ว่ามังกรหยกนี่เราไม่ได้แนะนำเพราะว่าเรามองว่าเหมือนกันกับสลาก 2 ปีเป๊ะเลย ถ้าเหมือนกันแบบนี้ก็ไปซื้อสลาก 2 ปีดีกว่านะครับก็ไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะฮะในส่วนของรางวัลต่อเดือนแล้วก็ได้ดอกเบี้ยที่น้อยกว่านะก็ผมก็มองว่าถ้า 2 ตัวนี้เทียบกันตัวนี้ชนะ 2 ตัวนี้ก็ได้น้อยที่สุดนะครับก็ลองเลือกดูสำหรับธกสนะฮะแล้วของธอสอันนี้ต้องบอกว่าได้ทั้ง 2 ตัวเลยนะอยู่ที่ว่าชอบแบบไหนเลย แต่ว่าธกสจะต่างกับออมสินแค่ตรงที่ว่าเขาอาจจะเน้นในส่วนของที่อัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าไปเลยนะครับเพราะว่ารางวัลทั้ง 2 ตัวอยู่ที่ 3 ล้าน ไม่ได้โดดเป็น 10 ล้านเหมือนของออมสินนะฮะที่สังเกตก็คือถ้าเป็นนาคราชก็จะต้องอยู่ 3 ปีพิมานมาศที่ติดก็คือว่าจำนวนหน่วยเขา 50,000นะครับซื้อ 1 ล้านเพิ่งมี 20 หมายเลขให้ลุ้น อันนี้ก็แล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับว่าใครต้องการชอบแบบไหน ถ้าต้องการให้รางวัลทุกเดือน เยอะที่สุดก็จะเป็นของออมสินที่ 1 ปีนะครับก็อยู่ที่ 1,000 บาท อัตราดอกเบี้ยสูงที่สุดนะครับเพราะเฉลี่ยต่อปีก็จะอยู่ที่นาคราช2จำนวนปีน้อยที่สุดอยู่ที่ออมสิน 1 ปีนะครับถ้าเทียบเฉพาะ 2 ปีเยอะที่สุดก็จะเป็นพิมานมาศ 2568 ก็อันนี้อยู่ที่ว่าชอบแบบไหนนะครับ อันนี้ BY Station ก็เรียบเรียงมาให้ชมกัน ติดประเด็นอะไรก็คอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ว่าสงสัยอันนี้เทียบกันนี้อะไรเงี้ยนะครับ เราก็สามารถเปรียบเทียบกันได้ ก็ส่วนตัวใครชอบแบบไหนยังไงก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันบ้างก็ได้นะครับ ว่าส่วนตัวชอบแบบนี้ซื้อแบบนี้มาแล้วแล้วถูกรางวัลอย่างไรบ้างนะครับ ก็มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สนับสนุนช่อง BY Station เลี้ยงกาแฟเลี้ยงขนมทีมงานได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ